เอาเลยนะ
เออสองโซ่เลย
สบายมากเลย
สบายมากเดี๋ยวตามไปตามไปเดี๋ยวตามไปไปเลยไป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 โอ้โหอันนี้คนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ก็แคบขนาดไหนตามขนาดไหนเนาะ
ลูกของหลวงเนี่ยคนนี้ได้อีกแล้วระวัง
งานก็แคบด้วยนะเนี่ย
นี่ตามไปตามไปโอ้โห นี่ไม่ใช่
ปิดได้ไหม
ไอ้คนนี้แหละที่มาเรียน
เลี้ยงอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ครับคนเดียวครับ
เออคนอื่นเขาดูนั่งนอนดูดูดิ
มันไม่พอแรงครับผมก็เลยให้เขานั่งดูครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกพี่ทำให้มันพอแรง
มัน
ครับ
ไม่เต็มใจใช่ไหม
ครับ
ไม่สะใจ
คือมันกำลังดีดนะครับเราก็ต้องระบายมันหน่อยครับผม
อืม เออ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 
นี่ไม่ได้โม้นะครับนี่คุยเฉยๆนะเนี่ย
อันนี้มาตรฐานนะเนี่ย7ถังนี่ใช่ไหม
ครับ ถ้ามีคนยกให้เอา10เลยครับ
ยายพวกนั้นน่ะ
เดี๋ยวให้พวกนั้นยก
นั่งอยู่ว่างๆช่วยเขาดิ ช่วยยกขึ้นไอ้13ตอนนี้เร็ว โชว์ความสามารถก่อน
กำลังสู้ครับ
ไม่เยอะก็ไม่ลง TikTok ดู
เดี๋ยวมา
จะได้ดัง
รอดิ ลองดู มาเดี๋ยวเรากดเอง
เอาเลยมาแล้ว
ลองทีละอัน
ยาวช่วยแล้ว
มาทีละอัน มาทีละอัน
จะลอย
เอาละ เอาใส่เลยหนึ่งอัน
อะไร
เป็นแบกนะ
ยาว
ถึงแล้วว่า10 12โอ้มันลื่นตัวนี้ว่ะไม่เหมือนบัวชมพูบัวชมพูนี่แน่นเป๊ะเลย
อันนี้ถุงมันลื่นใช่ไหม
ครับ ลื่นมากเลยถุงตัวนี้
นี่ผมถ่ายแล้ว13 กว่า
อะไรแล้ววะ ติดดีๆอะไรแล้ววะ8เอง เดี๋ยวนะ ได้ไหมวะ
โอเค โอ้
เฮ้ยจะหล่นเปล่าวะเฮ้ย
หล่นไหม <laughs> ลื่น
มันลื่นอ่ะ
ทำไม
ถ้าอยู่ท้ายไม่ติดนี่นะ เดี๋ยวเรียนนู่นดีกว่า เรียนนู่นดีกว่าเรียนนู่นดีกว่า
เมื่อกี้ยังได้เลยคุณครูอ่ะ
เอา ไปทำไฟท้ายเขาเสียอีกถ่ายไว้ดิ ไอคนนี้เอาคนนี้
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไอคนนี้
ที่ห้า
ไอคนนี้ไปทำไฟท้ายเขาเสียนะ หายไปอันหนึ่งด้วยโอ้ดูสิ
นี่ข้างนี่ถ่ายไว้
อันนี้มันเล็ก
我这有เลย我记เลย
cái lùa là đấy nè
ฮะ
cái lùa là đấy nè
เนี่ย
ว่าแต่บ้านของเราอ่ะ
มันจะได้ไม่ต้องติดคานใช่ไหมล่ะ
ว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมา
ข้าวเยอะครับ ขายดีด้วยครับ
ไม่ต้อง ระดับไหนแล้ว
แล้วจะลงนี่เหรอเนี่ย
ก็รอ
คุณชมพูมันยาวมันเบนสบายสบายเลย
อันนี้มันเริ่มไอ้มังกรทองนี่ถุงมันเคลือบ ใช่ไหม ถุงมันเคลือบ
ทำไมถึงไม่มาวะ สั่งเลยตกเป็นแบน
ไปพอแล้ว
เดี๋ยวนะ อ้าว
2 4 6 8 9ทางนี้
ทางโน้นหน่อย
ไว้ข้างนี้
อ้าว โอเค
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว สุดยอดสุดยอด ไปได้แล้วตรงตรง
ขึ้นได้ไหม ตอนเหนียวตอนเหนียว
โอ้ยเก่งเว้ย ไปอีกหนึ่ง
พอพอ
พอดีเลยว่ะเฮ้ย พอดีเลยว่ะ พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวอีกสักสองเที่ยวเดี๋ยวค่อยมาเรียง โอ้ยยังไม่ได้คาบเลยเฮีย
โอ้ข้าม
ครับ ยังไม่ได้คาบอาจารย์
มือเดียวได้ป่ะไอ้ทำมือเดียวบ่เนี่ยวางมืออย่างเงี้ย ทำมือเดียวไอ้กาบดอะ วางมือเดียวมือเดียว
อันนี้มาตรฐานใช่ไหม7ถุงเนี่ยสบาย
ครับ8 ถุง
8เหรอ เออ8ถุงนี่สบายสบาย เดี๋ยวนี้ไม่ฝืน
มาเลย ไหนว่าไม่มีถุงภาพแล้ว
ได้ไม่มีถุงนี้หรอก ต้องถุงสีนั้น นี่ได้กี่ถัง
กี่ถังอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ไอ้อันนึงนะ ให้ครบให้ครบ เออได้ได้
นี่ยัง
ถึงเดียวเหรอ
ดึงลงมา
ขึ้นตรงนั้น
ทิ้งมาทิ้งมา
อาจารย์ไม่ใช่ไปตัดต่อ
พอขึ้นตรงนี้มันจะเสียจังหวะไงขึ้นตรงเนี้ย
มันสูงไป
ครับขนาดเด็ก
ว่ามันก้าวบันไดมันยากไปมันไม่มีก้าวนะ
บันไดมันสูงไปก้าวหนึ่ง
ไปไกลได้นี่เลย ไม่แต่เดินตรงๆกระโดดที่
เอาเดินถึงนู่นปากซอยเลยฮะ
เออ
แต่นี่มันจะขึ้นตรงนี้ก็ไปแล้ว
แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย คนละมือละไม้ดู ฮะโอ้โหแค่นี้ มาหันหน้ามาอีก โอ้ ดูดิ
แปะหัวด้วยลูกหนึ่งแปะหัวด้วยลูกหนึ่ง กาแล้วก็แปะหัวด้วย
โอ้โหคอหักพอดี
ไม่โบเอาอย่างนี้มันเก่งที่ปรับมือเดียวอ่ะ
มันต้อง balance ได้
เฮ้ยคนนั้นมันทำมือเดียวอ่ะไอ้กาบดจะทำไทยเด็ด เฮ้ยแต่ชอบมันนิ่งมากเนี่ย
တောက်ရမများကိုကျိုးကုန်ပါလားဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာပြောရတယ်ဆောက်ပတဲ့
โอเคไหม
ပတ်စရတာမဟုတ်ဘူးဒီပတ်စရတာဒီလိုပတ်စရအောင်ကျိုးကုန်ပါတော့
အဲ့ရတဲ့ခါနာ။